สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์ทองใส โชคแปดแปดแปดนะครับเนาะซึ่งเมื่อนี้ก็ได้เดินทางมาที่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ลานถ้ำของอาจารย์
นะครับเด้อขอ
ต้อม
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใจนะครับ
เนาะครับเนาะ ทางสางแปดนะครับเนาะ
พารวยนะครับ
เอา ครับ
เอาบาท
จะได้พา เอฟ ซี เข้าไปทางด้านในเนาะครับเนาะ
เป็นรับแขกเรียบร้อยแล้ว
ห้องเข้าไปทางในแล้วครับ
ตามไปมาเขาสิของเพิ่นเข้าไปฟังนะครับว่าเพิ่นสิเว้าอะไรว่าอันใด นะครับเราฟังนะครับเด้อตามพ่อสาวไว้
ตามพ่อสวัยไปครับ
ก็มาหลายคณะเหรอ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
ยูทูบเบอร์
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มามามาเข้ามาเลย
อย่างก็สบายสบาย
พ่อสวัยพารวยครับ
ป้ารวยหรือคนเดินป้ารวย
พารวยก็ทุกคนครับไปมา
ชื่อ YouTube อะไรพ่อ
ฮะ
ชื่อ YouTube อะไร
พ่อสวัยพารวยครับ
พ่อสวัยเลยใช่ไหม
ครับผม ตัวจริงเสียงจริงครับ
ช่องได้
ดูด้วยอาจารย์ด้วย
อามื้อนี้กา โค้งสุดท้าย มื้ออื่นการอลุ้น สำหรับ
วันวันละทุกใจ
ผู้ชอบตัวเลขเนาะ
ค่ะ
สำหรับผู้ชอบตัวเลข อันนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทาง เอ่อ เป็นเพียงแนวทาง ก็คือว่าที่งวดงวดนี้สิเป็นงวดที่หาขั้นเขาเนาะ
ค่ะ
เอาให้ อยากให้ได้เบิดทุกคนนั่นล่ะอืมอยากให้ถือเบิดทุกคน อืม แต่ว่าเฮากับบ่ อ่ามีญาณที่ว่าสิรู้ได้ว่ามันสิตัวใด เออเฮาก็เอาแต่ เลขมงคลเออ เป็นเลขมงคลเป็น เบอร์มงคล อ่ามื้อนี้ มื้อนี้ก็ไปทำบุญ มีเลขมาอยู่ มื้อวานเฮาบวงสรวงบวงสรวงเปิดร้านครีมให้เพิ่น อ่าจุดธูปเสี่ยงได้มันสิเป็นโต อ่า เก้าเจ็ดศูนย์เนาะ
เก้าเจ็ดศูนย์
วันนี้มื้อนี้เฮาไปถวายพระเนาะนาคปก อ่าอยู่สอ่าอยู่วัดป่าดงน้องตาล อ่า คือเลขที่ว่าเพิ่นแก่ได้แก่พระมานะบรรทุกพระมานะ มันเป็นศูนย์หนึ่งหกเห็นปะ
ไม่ตัวหน้าแปดสิบเอ็ดค่ะ
เออแปดหนึ่ง
แปดสิบเอ็ดขีด
อืม
หนึ่งศูนย์หนึ่งหก
เออเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งหก
ค่ะ
นี่
ก็สิมีเลขน้อยๆอยู่เทิงๆ
อันนี้คือมือคือเลข
มันสิหลายคน
ร่วมนี่เนาะ
รถขนพระบ่ค่ะ
แต่ว่า คือมา
ฮะ
สิบสอง
รถอีหยังก่อนค่ะ
รถบรรทุกแก่พระมาพระนาคปก
เขา
พระนาคปก
เออเพิ่นเอามาถวายเอ่อวัดดงตาลมื้อนี้อัศจรรย์เด้เออเนาะเอ่อพ่อ
<laughs> อัศจรรย์มาก
พ่อสวดชัยยันโต
อ่า
รถเครนยกพระลงปึ๊บ ฝนตกลงบัดที่นี่
ฝนตก
อืม
ย้อยเฮิมเฮิมมาเพิ่นก็สวดบัดนี้
อ๋อ อ๋อ
สวดสวดจบฝนก็เซา
อืม
เบิ่งดูแล้วก็ให้นางรำฟ้อนเออถวาย
อ๋อ
เออพ่อนางรำรำเพลงอิหยังอ่า ปู่มุจลิน
ปู่มุจลินฝนก็มา
พนพนพนมาอีกแป๊บหนึ่งบ่เปียกดอกเออ
อ่
จ้า
เพิ่นให้พรนางรำ
า
เออฮะ
โอ้เพิ่นพรมน้ำมนต์
เออเพิ่นพนพรม
ค่ะ
ค่ะ
น้ำมนต์อันนั้นนี่อัศจรรย์
อืม
บัดนี้ขี่ออกมาหม้องนี้บ่ตกตกแต่อยู่ในวัดอัศจรรย์บ่
ใช่ตกแต่ในวัด
โอ้
เออตกอยู่ในวัด
แปลกเนาะ
ตกเฉพาะใน
อยู่นี่บ่
ใช่
วัด
เอออยู่นี่แห้งอยู่นี่บ่ตก
โอ้ ย เนี่ยเนาะ
เนี่ยมื้อเช้าน่ะนั่นล่ะ เนี่ยคือคือเลขเลขรถเพิ่นเนี่ยคือหนึ่งแปด
เราต้องนึกกับปู่ลงที่แบบแรงมากเป็นพิเศษ
หนึ่งศูนย์หนึ่งหก
กำกับตัวเองไม่อยู่
อืม หกมันอาจสิขึ้นหัวก็ได้จั่งซี้นะ
โอ้เป็นแรง
พอมองไปเคยเห็นพี่แอมฟ้อนอยู่ข้างหนึ่ง
อืมค่ะอันวัดป่าดงหนองตาล
อืม
ย่างมาตอนใดพี่แอมบ่เห็นพี่
อยู่ใกล้ๆสำนักอาจารย์นี่เลยเนาะค่ะเนาะ
แม่น
บ่เห็นเด้
โอ้เพิ่นเป็น
แต่ว่าอันเพลงอันเบิดอันเพลง
ร่องเว้าให้ประวัติคร่าวๆได้บ่ค่ะ
เพลงจบแล้วบ่เฮ้ยเอาพี่แอน
เป็นเมืองเก่าบ่ค่ะหรือจั่งใด
อ่าวัดป่าดงตาลนี่ได้แรกเริ่มนี่คือประวัติ คร่าวๆเพิ่นนี่ก็เป็นวัดที่ว่าเพิ่นบูรณะมาแต่ว่าบ่รู้ว่าผู้ใด
ตามน้ำเผยอยู่บ่
มามาสร้างเริ่มแรกแต่ว่าเพิ่นก็เห็นวัตถุโบราณเก่าก็คือว่ามีมีวัตถุสถานก็คือโบสถ์เก่าโบสถ์นี่สิเป็นศิลาแลงที่สร้างเป็นศิลาแลงคือเหมือนยุคขอมสมัยขอม
No
เออบัดทีนี้ท่านพระอาจารย์เพิ่นก็เลยมาอยู่มาจำพรรษาอยู่หั้นเออเพิ่นก็เลยได้เริ่มมาบูรณะเออบูรณะเฮ็ดสร้างขึ้นสร้างเป็นโบสถ์เป็นหยังไปบัดนี้เพิ่นก็มีนิมิตหยังมาเข้าฝันเพิ่นหลายอย่างเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บ่มั่นใจว่าสิมีคือความฝันบ่จั่งซี้นะเออบัดนี้เพิ่นก็เลยเออลองเบิ่งอ่าเอารถแมคโครเออเอานั่นมาขวดเบิ่งว่าใต้พื้นนี่มันสิเป็นศิลาแลงคือเพิ่นว่าบ่สิเป็นบ่อน้ำคือจั่งเพิ่นว่าบ่จั่งซี้นะเออก็เลยมามาขวดเบิ่งก็เป็นอีหลีเออบัดนี้น้ำหม้องหั้นเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ เออน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นใส เออใช้บ่เบิดแต่กี้วัดอยู่หั้นนี่ขาดแคลนน้ำเดะเออฮอดปีนี้จัดงานนี่น้ำสิบ่พอใช้บัดนี้น้ำนี่มี เออใสงามแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเมืองพญานาค อืมปู่เกศแก้วอยู่หั้นเออเป็นเมืองพญานาค นั่นน่ะลูกลูกศิษย์ลูกหลานเพิ่นนั่นหลั่งเข้าหลั่งออกนะซุมื้อนี้เออหลั่งมาเฮ็ดมาสร้างสร้างเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุคือกันเออแต่เป็นเป็นมหาเจดีย์เป็นเจดีย์ใหญ่เออ
เลขเก้าไหมครับ เลขเก้าไหมครับ เขียนไหมครับเขียนหน่อยไหมครับ
อ๋อค่ะ
สูงประมาณสี่สิบเจ็ด
บ่
นี่ล่ะ
อืมเพิ่นสร้างแล้วเหรอบ่คะ
บ่
ยังยังกำลังเออกำลังได้เป็นต้นเป็นตออยู่
ยัง
หั้นนะ
อันใคร เอฟ ซี อยากร่วมบุญกับวัดป่าดงน้องตาลเนาะค่ะเนาะ
วัดป่าดงหนองตาลเออเขามาได้อยู่
บอกแจ้งที่อยู่นะคะ
อ่าบ้านบ้านขมิ้นเอ่อตำบลกุดสะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีติดเขตกับตำบลสางแป้นเออคันผู้ใดมาทางสามพร้าวก็เข้าสามพร้าวเข้าสางแป้นลัดไปเอ่อวัดป่าได้วัดนี่สิอยู่กึ่งกลางของหมู่บ้านเลยเออเป็นศูนย์รวมของของหมู่บ้านเลย
ค่ะ
จั่งซี้นะอ่าเป็นอัศจรรย์อยู่เอ่อมื้อเช้าก็เพิ่นทำพิธีเนาะเออเป็นฟ้าเป็นฝนขี้ฟ้าลอยมานำเดะเออ
แล้วก็มีตัวเลขแล้วใช่ไหมครับ
สังเกตพระอาจารย์เพิ่นสังเกตมื้อเช้าเพิ่นเว้าใส่ไมค์เนาะ
เดี๋ยวบอก
อ่าพอพอพระรถพระมาขี้ฟ้าก็ไหลมานำ
รถไม่เปิดพัดลม
เออ ไหลมานำพอสวดไชยันโต
ถ้า ไม่เปิดพัดลม
เอ่อเอาพระขึ้นแท่นแล้ว
มันก็ยัง มันเลยเย็น
ฝนก็ลงเลยลงจวดจวด้แล้วเพิ่นก็พาสวดพระหุงสวดอ่าอ่าไชยันโตปิดอีกสวดจบปึ๊บฝนเซา
โอ ค่ะ ฝนเศร้าอืม
เออบัดนี้เพิ่นว่าอ้าวไผอยากรำก็รำถวายว่าซั่นนางรำเพิ่นก็รำไปได้ได้เพลงหนึ่งบ่ตกเพลงที่สองเพลงปู่มุจลินบัดเนี่ยเออฝนมาอีกบัดนี้ทวนทวนลงมาอีกนิดนึงเออเออนั่นล่ะนั่นล่ะอัศจรรย์อยู่ก็ยังว่า
บ่ตก อ๋อค่ะ
เออ บัดนี้ตกแต่อยู่ในหั้นเด้บัดนี้
เลข
เพิ่นให้พร
อืม
อืม
ตกแต่อยู่ในหั้น
อาจารย์ไปจุดธูปอยู่วัดป่าดงหนองตาลงานบวงสรวงเลยแม่นบ่ค่ะ
ธูปนี่บ่ได้จุดจุดอยู่อ่าบ้านของอ่าญาติธรรมเพิ่นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นบวงสรวงมื้อวานนี่
โอ้อัน เพิ่นบวงสรวงเปิดร้านครีม
เออมันได้ แม่นเก้าเจ็ดศูนย์เออ
อ๋อ
เลขทูบเหรอครับอาจารย์เก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยครับ
อันนี้เลขขนผ้าบ่ค่ะนี่
เออนี่เลขรถ
แปดหนึ่ง
เออ
หนึ่งศูนย์หนึ่งหกนี่บ่ค่ะ
เออนั่นล่ะ
อืม
เลขทูบนี่เก้าเจ็ดศูนย์บอก
เอาสิบ่มาตัวเก่าบ่เนาะสิบหก
สิบหกสิบเก้าก็ได้เปลี่ยน
ก็เป็นสิบเก้าก็ได้ตัว
อ๋อกลับจังหน่อยเนาะ
แม่นเพราะเพราะงวดที่แล้วเราเอาเก้ากลับหัวเป็นหก
แม่น
แม่น
เด้
เปลี่ยนหัว
อันอันที่เก้าเป็นหกนะที่ว่าพี่ชูได้
อืม
เออนั่นล่ะ
อ๋อค่ะอ๋อเราต้องกลับลง
อันเก่า
แม่น
ถูกไหมงวดที่แล้วคนซื้อ
หนึ่ง
ลง
สิบเก้าไม่กลับหัว
ก็เป็นเจ็ดก็ได้จั่งซี้นะเออ
เป็นสิบเก้า
ยังบ่ได้อยู่ได้บ่ที่บ้านน้องจอด้วยที่สิบหก
แต่ก็ เออเสี่ยงเอา
นะเอาเข้าพรรษา
เออเสี่ยงเอา
ค่ะคือในเลขทะเบียนรถขนพระเนาะค่ะเนาะ
บ่ได้เท่าได้ในสิบหก
อืม นั่นล่ะ
เก้าเจ็ดศูนย์
เลขธูปนี่ยังบ่จุดนี่สิจุดตอนนี้ล่ะ
เอาจะเอาทูบยังไม่จุด
อ่าอธิษฐานแล้วนี่
ปกติแต่ว่า
อืมเอา
โอ้อันนี้
อืมอันนี้
เขาที่เพิ่นเอาอันนั้นมาให้กับพระพุทธ
คือเลขธูปที่จะจุดอยู่
แม่นสิเ
รูปองค์แรก
สำนักอยู่ว่างอาจารย์
สี่ยงให้
นี่
มัน
ครับ
แหละเพื่อนจะจะจุดให้
บอก
อื
เออ
พวกเราเดี๋ยวนี้
โอ
ม
แหละนี่
้
ค่ะโอ
เดี๋ยวนี้
ครับครับรอ้ลุ้นครับ
เออ
จ้ะ
อืม
ค่ะอันนี้คือเลขไปบวงสรวงมา
เด้อลูกหลานอ่าขอเสี่ยงขอทายเออให้โปรดภายอ่าลูกหลานอ่าก็ขอให้ได้มีโชคทุกคนเด้อปู่ย่าอ่ามเหสักรักบ้านทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่พระเมืองบาดาลจงลงมาบันดลบันดาลสรรพสิทธิพระพรชัยให้แก่ลูกหลานให้พายโปรดลูกหลานได้สุผู้สุคนเด
เอาไปด้วย ไม่มีใบหนึ่ง้
อสาธุพุทธังรัตนังธัมมังสังฆังรัตนัง
สาธุสาธุสาธุ
อาจารย์จุดธูปแล้ว
เอาละคือเลขสามตัวห้าร้อยคูณห้าร้อยก็พอแล้วล่ะ
เดี๋ยวปันไหนเงิน
ขอขออย่าให้มันจ่ายห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว
บอกเลขแม่น้ำหนึ่ง
ฮะ
คือ
อ๋อ
จำได้
เสียงเบิ่งอ่าหาซื้อลอตเตอรี่เบิ่งมันออกหน้าออกท้ายมันก็
อันนี้จะมาไลฟ์สดแข่งกับเขานี่
เอฟ ซี
นั่งอยู่นี่ก็เห็นอืม
วันนี้อาจารย์ต้อมก็ได้จุดธูปให้นะ
ตัวแรกออกยังค่ะโอปอ
ห้าครับผม
โอ้ตัวแรกออกมาหาด้วยค่ะ
อย่ามาสามก็พอห้า
<laughs> อันใช่ไหมครับ
ใช่ไหมอีหนู
โอ้ย เอฟ ซี ฝากซื้อห้าสามไม่มี
ไม่มีหรอกเขาไม่ขาย
แต่ว่าแอดมินมีแผงเดียวไม่ให้
อืม
ห้าเจ็ดศูนย์ห้าสามศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์
จ้ะ
เจตูไว้ได้เพียบเลย
แล้ว แต่ดวงอ่าแล้วแต่
เจ็ดห้าสามเจ็ดสามห้า
เมื่อก่อนที่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอาจารย์ครับ แล้วแต่ดวงครับ
ลูกสาวเขาใช่ไหม
อาจารย์
เลขเลขประจำสำนักก็เราคือเลขตัวไหนอาจารย์
เก่งๆสาวอันนั้นน่ะสาวตาโตน่ะ
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้าอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับนะ
เออเดือนสกาวน่ะลูก
เลขประจำสำนัก
อ๋อ
สามเจ็ดเก้ามันมักออกดูคือเรียกว่าเลขประจำสำนัก
เลขประจำสำนัก
เลขทะเบียนรถนะนะ
มีใบเดียวพอไว้ใบเดียวตกไปหาสองรอบ
อันนี้เป็นงวดที่หาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ลุ้นนำกันค่ะ งวดที่หาค่ะ
ยังไม่ดูยังยังเพิ่งเพิ่งเห็นแต่ห้า
หัวมาแล้วพี่น้องบ่เก้ากับศูนย์
หกเลย
เอาลืมไปลืมไปสามเลย
อืม
บ่มีเพราะว่าซื้อไว้แล้ว
โอ้
เนี่ยจะหา
เขาจะหักไหมเนี่ย
โอ้
หารุ่นทรงทรงตัวหลัง
บ่หักดอก
บัว
อืม
เจ้าของซื้อไว้แล้วนะถ้าถ้า
งวดที่หาเด้อจ้าเด้อพี่น้องห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดหยิบสมุดกับปากกาเด้อจ้าเด้อสองหมื่นหกท่านสองหมื่นหกพันท่าน
ถ้าขึ้นมาก
โดน
ถ้าขึ้นมากสิกีบทีนี้
โดนใจใส่เด้อ
ให้ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะอาจารย์เนาะ
สร้างอ่าสร้างมานี่สามปีเข้าสี่ปีที่สี่
ปีนี้ให้แล้วเนาะ
อ่ามันแล้วสร้างกำลังสร้างศาลาศาลาปฏิบัติธรรมอืมในยุคนี้กะเพิ่งจังซี่ละทางใจ
ครับ
เออ
ยุคโควิดเงี้ยอาจารย์
สามบ่สามกับสองบัดนี้บ่สามกับสอง
อืม
บ่สามกับสองค่ะบ่สามแต่คิดว่าสิเป็นสอง
แต่ว่าธูปอาจารย์นี่แม่นตลอดนะ
เก้า
แม่นเขา
ครับ
เก่าจังได้หัวขาดแล้วแม่พ่อไว้
เจ๊ตูเห็นหัวหรอวะ
หัวขาดแล้วค่ะ ประมาณสองค่ะบ่สองกับสามจ้ะ
สาม
หัวค่ะ
หัวขาดแล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้สอง
บ่สองกับสามค่ะ
ไม่สองก็สามนะ
ไหนดู
เห็นไหม
บ่สองกับสามค่ะรุ่นน้ำกันค่ะ
เหนื่อย
โอ้ยเลขศูนย์จะฮีดนี่แหละ
เอาศูนย์ยังไงคือสิขาดกลางคักแน่แท้
อืม
หัวกลมปุ้ยปุ้ย
หัวกลมปุ้ยปุ้ยเอา
บ่สามกับสองเด้อพี่น้องเด้อค่ะเด้อ
ศูนย์มากกว่า
ห้าสามศูนย์
พี่ว่าศูนย์มากกว่า
ไม่ใช่ศูนย์หรอกครับ
สอง
ศูนย์ยังไงค่ะ หัวเพิ่นขาดเหรอ
เพราะว่าข้างหน้ามันหลุดไปแล้ว
หัวเพิ่นรุดแล้วค่ะ
บ่เป็นขี้ทูบขาดตี
บอก
อยู่ใจ อยู่ใจของกับของ
อันนี้ก็อันนี้ก็มาลุ้นกันหลายท่านนะครับลูกศิษย์
จ้า ลูกศิษย์เพิ่นก็มี
เข้าเข้าในลัง
ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ต้อมก็มาลุ้นด้วยเนาะ
สองค่ะสองห้าสองเด้อค่ะเด้อ
ใช่ไหม
ห้าสองครับ น่าจะห้าสอง
ห้าสองค่ะห้าสองเพราะว่าเอ็นมันหลาย
เบิดหรอบ่แอฟเออ เอฟ ซี
อ้าวขอตัวหนึ่ง เลขหนึ่งน้ำก้นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเจตูไทยเอาโอปอไทยตัวใด
สามอยู่ข้างล่าง
สามข้างล่างเจตูว่าหนึ่งข้างล่าง
ผมว่าหก
อ่ะ
โอปอว่าหก
เอาไปที่ถือวันนี้
ท่องใสพอท่องใสว่าหยัง
ห้าสองสามเนี่ย
เบิกทรัพย์ว่าเจ็ด
โอ้ย
พอท่องใสว่าแปดเอาเจตูว่าหนึ่งเอาเด้อผู้ใดสีแม่นก็กันบัดนี้
ซื้อไม่ได้ มันซื้อไม่ได้
โอ้แต่พอไอ้ซื้อแล้ว
รุ่นรุ่นใจของเจ้าของ
รุ่นใส่ตัวเองเนี่ยลอตเตอรี่ในกระเป๋าเราก็
เจ็ดใบแล้ว
เยอะกว่านั้นอีก
ห้าสามสองเจ็ดใบแล้ว
โอ้มือนี้เบิด
เอาสองอีหลีพี่น้องห้าสองมาลุ้นตัวที่สามกันค่ะ ลุ้นตัวที่สามกันเด้อค่ะเด้อ
ใกล้เลขออกนี้
จ้า
สองชัดเจนใช่ไหม
สองชัดเจนแล้วจ้าพี่น้องเขียนไว้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นจุดนี่งวดที่ห้าแล้วเด้อพี่น้อง
มาจอถ่าแล้วเนาะ
งวดที่ห้าแล้วค่ะ จุด
กระเป๋าหลายหลายแถวนี้
งวดที่ห้านะครับ เข้ามาแล้วสี่งวด
พลาดไม่ได้
เป็น
มาลุ้นตัวที่สามน้ำกัน
เป็น
งวดก้อนนี่เขาจักตัวอาจารย์
เป็น
งวดว่างหัน
วัดหนึ่งว่ามันทั้งบนทั้งล่างบ่
ทั้งบนทั้งล่าง
เพราะว่าเฮาจุดอ่าจุดอยู่ดงวัดดงนี่เก้าศูนย์หกเนาะ
ครับ
เอ่อจุดอยู่นี่หนึ่งหนึ่งหก
โอ้ได้ทั้งบนทั้งล่างบ่ค่ะ
มันนี่ไปบวงสรวงพระเจ้ามันเป็นบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม
เพิ่นก็ได้ซื้อกลับหัวกลับหางมันเลยได้
โอ้เพิ่นเลยได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจนะครับ เอฟ ซี
คือถูกอยู่นี่จุดจุดสี่งวดกับเขาสี่งวดเนาะค่ะเนาะ
เขาสี่งวด แล้วเพิ่นก็ได้บางเที่ยเพิ่นก็ซื้อมาจุดเองแต่งวดหลังๆน่ะเพิ่นถูกตลอดเนี่ยลูกศิษย์ลูกธรรมเพิ่นถูกตลอดเนี่ย
อืมไปซื้อมาจากไหนครับ
ฮะ
ลูกลูกศิษย์แถวนี้ไม่ทำมาหากินหรอก
เออ
อาจารย์ต้อม
มานั่งมา
นั่งลุ้นธูปอย่างเดียว
แต่เฮาก็บ่ได้บ่ได้
เนาะหวังเงินรัฐ
บ่ได้สนับสนุนให้เล่นจังซี่ดอก
มันไม่พอใช้ก็หากินแถวนี้
แต่ว่าเพิ่นก็แล้วเพิ่นมักเนาะสำหรับผู้มักเนาะ
จ้า
เพิ่นก็เอาจังซี่นะ
แต่ก่อนบ่มักเด้
คืออาจารย์ต้อมก็บ่ได้เก่งทั้งนี้เก่งทั้งเลขทั้งเบอร์
อัน
เออ
เบิ่งช่องอันอัน YouTube นี่ล่ะ
คือจุดแล้วมันเข้าจุดแล้วมันเข้า
ไหลเล่นวะ
เออวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้ว่าฮอดมือจุดให้แน่อาจารย์ว่าสินะก็เลยได้เป็นหน้าที่เป็นผู้จุดธูปหั้นนะ
ครับ
เออ
เกี่ยวกับหวย
เอาตามจิตเพิ่นสะดอกว่า
บ่ซื้อเลยทั้งเทื่อน่ะซื้อบ่ถือ
มันเมา
เอาบ่ได้
ถูกต้องเมา
บ่ได้
มันหลาย
เข่งทางนี้
อืมอันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
แนวทาง
เผื่อคนมีโชคครับผม
เล่มหนึ่งนี่น้อยไปได้คำนวณแต่ละงวด
ใช่ใช่
จะไม่เมาได้ไง
อ๋อรุ่นหนึ่งค่ะ ต่างคนต่างรุ่นใส่เลขเจ้าของ แต่ว่ามีหัวฉีดแล้ว มีหัวฉีดแล้ว
เราก็มาจับว่าตัว
นี่เจ้าของเมาหรือบ่เบิ่งเลขหลายตาไล่
ห้าหรือไม่
บ่หากับเจ็ดเด้อค่ะ
กุดแหให้บ้านกุดแหให้
บ่หากับเจ็ดค่ะบ่หากับเจ็ด
ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นเลขกันห้าสามกัน
เออใช่
เฮ้ยแต่มันมีห้าสองอยู่
รุ่นน้ำกันเด้อค่ะ เด้องวดที่ห้าเด้อค่ะ เด้อพี่น้อง เอฟ ซี
แล้วก็
งวดที่ห้าค่ะ เมื่อคู่เลยบัดที่นี่เจ็ดเลยพี่น้อง
เจ็ดบ่
เจ็ดเอ็ดเลดเลยค่ะบัดนี้ห้าสองเจ็ดถ้าเบิ่งโลดบ่เจ็ดกับสามสองตัวนี่ล่ะบ่เจ็ดกับสาม
หาสองสามหอยเฮ่ตั้ม
บ่เฮ็ดจังได้จวดจาดคักแน่
ไม่แน่จะเป็นสามก็ได้เจ๊ตู
โอ้ยคันสามกับแมนคักๆแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนครับ
ในนั้นเพิ่นเอามาจากคุณเฮห้าสอง
เจ็ดนั่นล่ะบ่เจ็ดกับสาม
เจ็ดเนี่ย
เมื่อไหร่
ก็มาต่องวดเลย
ถ้าสามมันจะมีหยิกลงใช่ไหมหน้ามันจะหักลงนิดนึงอันนี้ไม่หัก
วันนี้เหรออาจารย์ต้อมนี่
ไม่ว่ามันสามสมมติระบาด
อย่าลืมนะ
จังวะ
มานั่งตีกันแต่สาม
ห้าสองสาม
ดูใน ยูทูบก็ได้
ห้าสองเจ็ด
อาจารย์ต้องฝันแปดสามห้าบ่
ก็ตีกันวันนั้นน่ะ
ตีกันจังไดเด้อ
คิดก่อน
ค่ะงวด
งวดนี้หรืองวด
งวด
ต้องงวด
มาทำต่องวดความฝันแล้วก็ตีช่วยกันได้ตัวนี้
เพิ่นตีให้
สามล่ะ
เดี๋ยวเล่าเรื่องรถให้ฟัง
บ่สามกับเจ็ด
อยู่ดีๆมันก็เต้นดึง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 ทะเบียนสามหกแปด
เนี่ยมันเจ็บอยู่หรอก
อยู่ๆก็เต้นมาซีรอนอยู่คันคันเดียวน่ะรถเหมือนถูกอะไรขย่มเนี่ย
หกแปดก็ตรงเลข
ที่มีกุมารขึ้นไปเต้นเล่น
สามสองเข้าตรง
จ้าเพิ่นเข้าเจ็ดอีหลีพี่น้องห้าสองเจ็ดค่ะ จ้าห้าสองเจ็ดเด้อจ้าเด้อ เบิกทรัพย์ถือเลขถ้วยถือผู้เดียว
โอ้
แต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งตัวเดียวกันเด้อค่ะ
แม่น
ๆตัวนึงยังตัวเดียวนึง
เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันค่ะเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
บ่แม่นดอก
ถ้าเป็นเลขสามตัว
ก็สั่นข่อยซื้อข่อยก็ได้คนตัวเนาะก็ให้คนตัวเนาะตัวเดียว
ห้าสองเจ็ดค่ะห้าสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ดนะครับผมห้าสองเจ็ด
มันเป็นเลขวันเกิดพระพันปีด้วย
ใช่ใช่เขาไม่ขาย
แม่นว่ามันเลขเจ็ดบ่
เจ็ดครับผม
เมื่อกี้นี่สถานอยู่วัดนะ
บ่แน่บ่แน่ค่ะบ่แน่บ่แน่สามครับสามสามค่ะสาม
สามบ่
สามจ้าห้าสามห้าสองสามแม่น
ห้าสองสามพ่อไหวถึกเลข
ทั้งสามตัว
ไว้ถือเลข
พ่อไหวถึกเลข ซื้อตรงๆเลยห้า
สามค่ะสามห้าสองสาม
ห้าสองสาม
ห้าสองสามค่ะพี่น้อง เอฟ ซี
ไปถูกแล้วไปถูกแล้ว
ห้าสองสามนะครับ เลขธูปอาจารย์ต้อมนะครับ
เอาคือมีอีก
เขา